ข้อความจาก Asthar พี่น้องที่รัก ฉันคือ Asthar จากกองบัญชาการ Asthar และฉันกำลังถ่ายทอดข้อมูลใหม่โดยเปิดเผยความจริงเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่มนุษยชาติจำเป็นต้องรู้หากคุณสนใจที่จะก้าวไปสู่มิติที่ห้าอย่างแท้จริง คุณได้เกิดการระเบิดทางเคมีครั้งใหญ่ในประเทศจีนกองกำลังแสงแห่งกาแล็กซี่กองบัญชาการ Asthar และพันธมิตรบนโลกไม่ได้มีส่วนร่วมในเหตุการณ์นี้ครั้งนี้เกิดขึ้นโดยพวกผู้นำฝ่ายมืดเองพวกเขากำลังทดลองอาวุธชีวภาพชนิดใหม่ ที่จะใช้กับมนุษยชาติด้วยก๊าซพวกฝ่ายมืดผสมธาตุใหม่มากเกินไป ซึ่งส่งผลให้เกิดปฏิกิริยาเคมีที่รุนแรงนำไปสู่การเผาไหม้และทำลายสิ่งอำนวยความสะดวกส่วนใหญ่ มีมนุษย์อยู่บนถังสารเคมีหนึ่งถังในขณะที่เกิดการระเบิดเขารอดมาได้อย่างหวุดหวิดจากการถูกพัดขึ้นไปในอากาศ ทำไมนะหรือ เพราะเขาอยู่ในช่วงเวลานั้นและรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนของปฏิกิริยาเคมีใต้ตึกมนุษย์ส่วนใหญ่มักจะไม่อยู่ในช่วงเวลานั้นอย่างเต็มที่พวกเขาคิดถึงอดีตหรืออนาคตหรือเสียสมาธิกับโทรศัพท์หรืออุปกรณ์ต่างๆในสังคมยุคใหม่ที่เร่งรีบทุกคนต่างรีบเร่งไปยังจุดหมายหรือกิจกรรมต่อไปของตน ไม่มีการเน้นย้ำมากนักในการชะลอความเร็วและความเงียบจากเสียงต่างๆของโลกที่รายล้อมอยู่ตลอดเวลาเมื่อคุณฝึกทำสมาธิเงียบๆทุกวันเมื่อเวลาผ่านไปคุณจะมีสติสัมปชัญญะในชีวิตมากขึ้นและอยู่ในช่วงเวลาปัจจุบันใช้ชีวิตในปัจจุบันอดีตและอนาคตกลายเป็นเรื่องไม่สำคัญสิ่งเดียวที่เริ่มมีความสำคัญคือสิ่งที่คุณทำในปัจจุบันในท้ายที่สุดจากการทำสมาธิในความเงียบสิ่งที่เกิดขึ้นในวันก่อนจะกลายเป็นเพียงความทรงจำที่ห่างไกลยกเว้นเมื่อต้องการข้อมูลบางอย่างจากอดีต โดยทั่วไปแล้วคุณจะหยุดรู้สึกถึงเวลาไม่มีความแตกต่างมากนักจากชั่วโมงเป็นนาทีการมองเห็นและการได้ยินของคุณจะดีขึ้นด้วยซึ่งจะดีกว่ามนุษย์ทั่วไปเพราะคุณจะมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นมีรายละเอียดมากขึ้นและมองเห็นในระยะไกลขึ้นคุณจะมองไม่เห็นสิ่งต่างๆผ่านดวงตาสามมิติอีกต่อไปแต่การมองเห็นจะมาจากจิตสำนึกสากลเหมือนกับการได้ยินคุณจะได้ยินสิ่งต่างๆชัดเจนขึ้นและจากระยะไกลขึ้นคุณจะผูกพันกับผู้คนน้อยลงเพราะคุณจะไม่รู้สึกเหงาเมื่ออยู่คนเดียว คุณจะถูกล้อมรอบไปด้วยบรรยากาศของความสงบและความรัก ทั้งภายในและภายนอกร่างกายแห่งแสงของคุณคุณจะไม่หมกมุ่นอยู่กับสิ่งต่างๆมากเกินไปเช่นกันแต่จะใช้สิ่งเหล่านั้นเมื่อมีเหตุผลหรือจำเป็นเท่านั้นในความเป็นจริงของคุณมนุษย์มักจะไล่ตามบางสิ่งบางอย่างเพราะเมทริกซ์สามมิติสร้างขั้วตรงข้ามที่ไม่มีความสมดุลหรือจุดกึ่งกลางคุณมีสุขภาพแข็งแรงหรือเจ็บป่วยมีความสุขหรือไม่มีความสุขรวยหรือจนโลกที่คุณดำรงอยู่ไม่ได้ให้ความสงบสุขมากนักมีปัญหาบางอย่างในชีวิตของคุณและทั่วโลกเสมอ ฝ่ายมืดตั้งใจทำสิ่งนี้เพื่อให้มนุษย์มีการสั่นสะเทือนต่ำ เช่นเดียวกับภาพยนตร์และรายการทีวีของคุณที่มักจะพูดถึงปัญหาและเรื่องดราม่าอยู่เสมอเป็นการโปรแกรมจิตมนุษย์ให้เชื่อและยอมรับสิ่งนี้ว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตซึ่งไม่เป็นความจริงเลยมันตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงและไม่เป็นธรรมชาติคุณควรสัมผัสกับความสงบความสามัคคีความรักและความอุดมสมบูรณ์ในทุกส่วนของชีวิตเมื่อคุณสร้างความเชื่อมโยงที่แข็งแกร่งกับวิญญาณและจิตสำนึกสากลของคุณผ่านการทำสมาธิแบบเงียบคุณจะหยุดสัมผัสกับสิ่งตรงข้าม คุณจะมีสุขภาพที่สมบูรณ์แบบโดยไม่ต้องคิดถึงเรื่องนี้เลยและคุณจะสงบสุขโดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งอื่นใดนอกจากตัวคุณเองและคุณจะแสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตมนุษย์ของคุณเมื่อคุณเริ่มใช้ชีวิตในปัจจุบันโดยไม่ต้องพยายามมากนักคุณจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยในชีวิตของคุณและในผู้อื่นจากการที่คุณโต้ตอบกับใครเนื่องจากสิ่งนี้จะถูกนำมาให้คุณทราบผ่านจิตสำนึกสากลนอกจากนี้คุณจะหยุดรู้สึกถึงอายุของคุณโดยทั่วไปไม่ว่าคุณจะมีอายุเท่าใดในชีวิตปัจจุบันนี้ แทนที่คุณจะรู้สึกถึงร่างกายแห่งแสงจิตสำนึกสากลแห่งจักรวาลของคุณพร้อมกับบรรยากาศแห่งความสงบสุขและความรักในที่สุดกระบวนการชราภาพจะหยุดลงอย่างสมบูรณ์และคุณจะเริ่มดูอ่อนเยาว์ลงอีกครั้ง คุณจะไปได้ไกลแค่ไหนบนเส้นทางแห่งการตรัสรู้และสิ่งที่คุณจะพบเจอ มันจะขึ้นอยู่กับความทุ่มเทของคุณในการยกระดับการสั่นสะเทือนของคุณในแต่ละวันโดยการป้อนความจริงให้กับจิตวิญญาณของคุณเป็นแสงสว่างในโลกแสดงความรักและความทุ่มเทของคุณต่อการฝึกสมาธิแบบเงียบๆสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่จะบรรลุในความเป็นจริงของคุณคุณมีจิตวิญญาณที่กำลังประสบกับสิ่งเหล่านี้ทุกวันและไม่ใช่แค่พระภิกษุบางรูปในอารามเท่านั้นที่ตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสมบูรณ์มีมนุษย์ที่ยังคงโต้ตอบกับโลกและไปถึงจุดสูงสุดของการตรัสรู้และอิสรภาพนี้มีเหตุผลว่าทำไมคุณถึงมีปรมาจารย์ที่บรรลุธรรมเพียงเล็กน้อยจากโลก มีเพียงไม่กี่คนที่เต็มใจทำงานทางจิตวิญญาณที่จำเป็น ผู้ที่ตื่นรู้แล้วเพราะพวกเขาทำงานเพื่อไปถึงจุดนั้น จากมนุษย์ที่หลับไหล เป็นการตัดสินใจอย่างมีสติที่พวกเขาทำทุกวันเพื่อคงสภาพนี้ไว้ พี่น้องของฉันอาศัยอยู่ด้วยสันติและความสามัคคีโปรดรับความรักอันยิ่งใหญ่ของฉันขอบคุณทูตแห่งกองกำลังแสงแห่งกาแล็กซี่ เลือกเส้นทางของคุณอย่างชาญฉลาดมันจะกำหนดว่าคุณจะขึ้นสู่มิติที่ห้าหรือไม่ Asthar ถ่ายทอดโดยเอเรนาเวลาสเกส ทูตแห่งกองกำลังแสงแห่งกาแล็กซี่